อย่าหูเบา ลูกรัก เมื่อใดลูกได้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาของคน ลูกต้องระวังไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งสำคัญมาก คืออย่าหูเบา หมายความว่าอย่าเชื่อคนง่ายๆอย่าตัดสินใจอะไรก่อนที่จะพิจารณาให้ถูกต้องถ่องแท้ คำพูดคำแนะนำที่คนอื่นมาพูดให้ฟังนั้นต้องฟังหูไว้หู ใช้สติใช้ตะแกรงร่อนให้ดีโดยเฉพาะคำพูดของคนใกล้ชิดยิ่งต้องระวังให้มาก เพราะผู้ใหญ่ที่หูเบาต้องพังพินาศเพราะคนใกล้ชิดมามากต่อมากแล้ว มิใช่ไม่ให้ไว้ใจคนใกล้ชิด เพียงแต่เตือนให้ระวังไว้เท่านั้น บางทีคนใกล้ชิดเรา หรือว่าคนที่มาเล่านั้น เขาอาจจะมีแผนยืมมือของเราให้กำจัดศัตรูของเขา หรือไปยกย่องเพื่อนเขาก็ได้ หรือคนของเราอาจจะไปมีเรื่องกับคนอื่นแล้วก็มายืมมือเราไปทำลายเขาก็ได้